ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เจรจาต่อสัญญาแมนยูไม่คืบ เปแอสเชเสนอค่าแรงยั่วแรชฟอร์ดย้าย แมนยูไนเต็ดทีมดังของพรีเมียร์ลีกถูกปารีสแซงต์แชร์กแมงท้าทายเข้าให้แล้ว หลังเศรษฐีลีกเอิงล่วงรู้ว่าผีแดงเจรจาต่อสัญญาใหม่ให้กับมาคัสแรชฟอร์ดไม่คืบหน้า และเสนอค่าแรงอย่างงามสะกิดให้สตาร์ทีมชาติอังกฤษย้ายสังกัด แรชฟอร์ดตกเป็นข่าวกับเปแอสเชมาพักหนึ่งแล้ว โดยเฉพาะซีซั่นนี้ ซึ่งเขายิงประตูได้เป็นว่าเล่น และพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้แล้วหนึ่งรายการ กระนั้นก็ดีแม้แมนเต็ดจะหวังมัดตัวแรชฟอร์ดให้อยู่รับใช้ทีมต่อไป จากที่จะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ถึงขณะนี้ The Athletic เผยว่ายังไม่มีอะไรคืบหน้า และยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเหมือนเดิม เนื่องจากแมนเต็ดต้องเจรจาต่อสัญญากับทั้งลุคชอว์ ดิโก้ ดาโล และดาบิด เดเคอาด้วยเช่นกัน ขณะเดียวกันสื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่าแรชฟอร์ดเองก็ไม่รีบร้อนลงน้ำหมึกกับสังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ด เนื่องจากเขาต้องการได้รับสัญญาที่ดีที่สุดในอาชีพของตัวเอง แม้จะไม่มีความคิดย้ายสโมสรก็ตาม ต่อสถานการณ์ดังกล่าวล่าสุดมีการเปิดเผยว่าทีมเงินถังของเมืองน้ำหอม พร้อมกระชากดาวยิงวัย ยี่สิบห้า ปีไปร่วมทัพแล้ว โดยยินดีเสนอค่าแรงให้เขาอย่างงามสูงกว่าสัปดาห์ละ สี่แสน ปอนด์ ด้วยหวังว่าสตาร์ผิวสีจะสนใจย้ายมาวาดลวดลายในกรุงปารีส แม้ก่อนหน้านี้เปแอสเชจะเคยยื่นข้อเสนอให้แรชฟอร์ดพิจารณามาแล้วครั้งหนึ่ง ด้วยตัวเลขในระดับที่ไล่เลี่ยกัน แต่ยังไม่อาจโน้มน้าวใจเป้าหมายของสโมสรได้ ดีแอตเลติกสื่อเมืองผู้ดีเปิดเผยว่ามาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าฟอร์มร้อนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยปฏิเสธข้อเสนอ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ของปารีสแซงต์แชร์กแมงตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมา หัวหอกทีมชาติอังกฤษกลับมาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ดีเขาเหลือสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่นับรวมออปชั่นขยาย สิบสอง เดือน ที่สโมสรสามารถดำเนินการได้ทันที ตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาแรชฟอร์ดคิดเรื่องอนาคตของตัวเองอยู่นานตอนที่เปแอสเชขยับมายื่นข้อเสนอมหาศาลให้พิจารณา ยูไนเต็ดทราบดีถึงการเจรจาระหว่างยอดทีมปารีสกับนักเตะของตัวเองที่เคยพิจารณาว่าอาจย้ายไปค้าแข้งในต่างแดน สุดท้ายศูนย์หน้าวัย ยี่สิบห้า ปีตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอแสนแพงดังกล่าว และอยู่ค้าแข้งกับสโมสรในวัยเด็กของตัวเองต่อไป แรชฟอร์ดยิงไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ตลอด สี่สิบสี่ เกมที่ลงสนามรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเขาคงพยายามเรียกร้องค่าเหนื่อยเพิ่มเติมจากเดิม สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่รับอยู่ เมื่อพิจารณาจากอายุอานามของเขาเชื่อว่าสัญญาต่อไปของดาวยิงชาวผู้ดีจะเป็นสัญญาฉบับสำคัญยิ่งของอนาคตของตัวเอง เพราะกำลังเข้าสู่ช่วงพีคของอาชีพพอดี ที่ผ่านมายูไนเต็ดปรับนโยบายเรื่องค่าเหนื่อยนักเตะไม่อยากให้เกิน สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ทำให้เชื่อว่าทีมงานของแรชฟอร์ดกำลังรอดูว่าหากมีการเทคโอเวอร์สโมสรเสร็จสิ้น เจ้าของทีมใหม่จะยื่นข้อเสนออะไรให้กับพวกเขา แมนยูยารีรอ อีโวบีปูดโอซิมเฮนถามเรื่องย้ายค้าแข้งพรีเมียร์ลีก แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวกับดาวยิงทีมนาโปลีเนื่องจากเอริก เทนฮากกุนซือดัตมีแผนเซ็นสัญญากับศูนย์หน้าในซัมเมอร์นี้แต่ยังอยู่ในช่วงพิจารณาว่าจะทุ่มเงินคว้าตัวหัวหอกทีมชาติไนจีเรียหรือว่าแฮร์รี่เคนดาวซัลโวทีมชาติอังกฤษของสโมสรสเปอร์ทีมร่วมพรีเมียร์ลีก กระนั้นก็ดีโอซิมเฮนให้สัมภาษณ์กับเดียเลติกเมื่อไม่นานมานี้ว่า ฝันย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกซึ่งเหมือนเป็นการการันตีผีแดงว่า มีโอกาสได้เข้าไปเสริมทัพกระทั่งล่าสุดเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคมอีโวบีซึ่งเคยเป็นขุนพลทีมอาร์เซนอลมาก่อนออกโรงยืนยันว่าเพื่อนร่วมชาติหวังได้ย้ายมาเล่นในลีกเมืองผู้ดีจริงเนื่องจากติดต่อสอบถามมาหาเขาแล้ว เขาติดต่อมาหาผมเขาถามทุกเรื่องผมมั่นใจว่าเขาน่าจะมีความมุ่งมั่นที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีโวบีระบุ สำหรับซีซั่นนี้โอซิมเฮนระเบิดฟอร์มได้อย่างน่าสนใจโดยเขายิงประตูไปแล้ว ยี่สิบห้า ลูกพาทีมนาโปลีจ่อคว้าแชมป์เซเรีย รวมทั้งพาต้นสกัดเข้ารอบ แปด ทีมถ้วยแชมป์ลีกได้สำเร็จด้วย กระนั้นก็ดีด้วยเหตุที่หัวหอกวัย ยี่สิบสี่ ปีมีสัญญากับสังเวียนแข้งเดียโก้อาร์มันโดมาราโดน่าจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นาโปลีจึงไม่จำเป็นต้องรีบขายเขา และหากหวังขายเจ้าของเสื้อหมายเลขเก้าพวกเขาก็สามารถเรียกค่าตัวอย่างแพงได้ ผีเล็งลามอสอีกทางเลือกเบอร์ต้นเสริมหอก เรคคอร์ดสื่อแดนฝอยทองระบุว่าผีแดงต้องการที่จะเซ็นสัญญากับกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปี รามอสทำไปแล้ว ยี่สิบสี่ ประตูจาก สามสิบหก นัดรวมทุกรายการให้กับเบนฟิก้าในฤดูกาลนี้แต่เป็นที่เข้าใจว่าเขารู้สึกผิดหวังที่บอร์ดบริหาร ยังไม่ยอมมอบรางวัลให้กับเขาด้วยสัญญาใหม่ที่ได้รับการปรับปรุง รายงานระบุว่ารุยคอสตาประธานสโมสรเบนฟิก้าสัญญาว่าจะขึ้นค่าเหนื่อยให้กับกองหน้ารายนี้ซึ่งยังไม่เกิดขึ้นจริง รามอสยังเหลือสัญญาอีก สาม ปีซึ่งจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก แต่เขาก็รู้สึกหงุดหงิดกับสถานการณ์ปัจจุบันมากขึ้นเรื่อยๆหากเขาตัดสินใจจะย้ายออกจากลิสบอนในช่วงซัมเมอร์นี้สโมสรที่สนใจน่าจะต้องยอมจ่ายค่าฉีกสัญญา หนึ่งร้อยห้าจุดหก ล้านปอนด์เลยทีเดียว ผีและปืนได้แรงหนุนล่าวลาโฮวิชช่วงซัมเมอร์ แมนยูไนเต็ดและอาร์เซนอลได้รับแรงหนุนอย่างมากในการไล่ล่าดูซานวลาโฮวิชกองหน้ายูเวนตุสในช่วงซัมเมอร์นี้ซันสปอร์ตรายงานเมื่อเดือนที่แล้วว่าเอริก เทน ฮากมองแฮร์รี่เคนเป็นเป้าหมายเสริมทัพเบอร์หนึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเขาเหลือสัญญาอีกไม่ถึง สิบแปด เดือนและยูไนเต็ดหวังจะใช้ประโยชน์จากเรื่องดังกล่าว อย่างไรก็ตามงานนี้คงไม่ง่ายสำหรับพวกเขาเนื่องจากแดเนียลเลวีประธานสโมสรไก่เดือทองได้ชื่อว่าเป็นนักเจรจาที่แข็งแกร่งนั่นทำให้เทนฮากเผื่อใจไปให้วลาโฮวิชในตัวเลือกลำดับต้นๆเช่นกัน ตอนนี้ผีแดงได้รับแรงหนุนแล้วหลังลากาเซตาเดโลสปอร์ตรายงานว่ายูเว่กำลังเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตที่ไม่มีกองหน้ารายนี้และยังระบุด้วยว่าพวกเขาสามารถหาตัวแทนได้แล้ว เชื่อกันว่ายูเว่กำลังวางแผนที่คว้าตัวจาลูก้า ซาคามากากองหน้าเวสต์แฮมที่ล้มเหลวในพรีเมียร์ลีกและนิโคโล ซานิโอโลของกาลาตาสราย วลาโฮวิชวัย ยี่สิบสาม ปีย้ายจากฟิออเรนติน่ามาอย่างยูเว่เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ หลังปฏิเสธที่จะย้ายไปอาร์เซนอล แม้ทีมของมิเกลอาร์เตต้าจะผิดหวังกับครั้งนั้นแต่พวกเขาก็ยังมีความกระตือรือร้นที่คว้ากองหน้าทีมชาติเซอร์เบียอยู่ แมนยูถูกยกเต็งหนึ่งคว้าดาวยิงสเปอร์ซัมเมอร์นี้สโมสรแมนยูไนเต็ดกลายเป็นเต็งหนึ่งที่คว้าตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งของท็อตแนมฮอสเปอร์หลังจากที่พวกเขามีข่าวพร้อมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อดึงมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ เอริก เทน ฮากตั้งเป้าที่จะเสริมแนวรุกด้วยดาวยิงคนใหม่โดยพวกเขาตกเป็นข่าวกับวิกเตอร์โอซิเมนสตาร์ของนาโปลีตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วอย่างไรก็ตามกลายเป็นกองหน้าของสเปอร์ที่เป็นเป้าหมายหลักหลังจากที่เคยมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาก่อนหน้านี้ด้วย ล่าสุดเบทแฟร์ได้ออกอัตราต่อรองตัวเต็งที่คว้าเคนไปร่วมทีมโดยแมนเต็ดกลายเป็นเต็งหนึ่งตามคาดโดยมีราคาที่ สิบห้าต่อแปด ส่วนเต็งสองคือไบเยร์มิวนิกยักษ์ใหญ่ของบุนเดสลีกาในราคา สิบหกต่อหนึ่ง ในขณะที่เต็งสามเป็นนิวคาสเซิลโดยมีราคาที่ ยี่สิบต่อหนึ่ง ปารีสแซงต์แชร์กแมงบิ๊กทีมของลีกเอิงก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่มีเกี่ยวด้วยโดยพวกเขามีราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง ส่วนสองคู่กัดจากลาลิก้าอย่างบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดนั้นตีคู่กันมาเป็นเต็งห้าร่วมอยู่ที่ราคา สามสิบสามต่อหนึ่ง เท่ากัน เคนกำลังนำเป็นดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้โดยยิงไปแล้ว ยี่สิบ ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบเจ็ด นัดและเพิ่งนำทีมชาติอังกฤษเก็บชัยชนะ สอง นัดรวดมี หก คะแนนเต็มจากการเอาชนะทีมชาติอิตาลีและยูเครนในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ผีมีเฮฮอยลุนเผยตัวเป็นแฟนแมนยูพร้อมร่วมงานในอนาคต ยังคงต่อเนื่องกับประเด็นของราสมุสฮอยลุนหัวหอกดาวรุ่งฟอร์มร้อนทีมชาติเดนมาร์กของอาตาลันตาที่กำลังเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมสำหรับการย้ายช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์โดยล่าสุดมีการเผยว่าเจ้าตัวพร้อมรับผ่านสื่อไว้ว่าเป็นแฟนบอลแมนยูไนเต็ดและอยากย้ายมาเล่นให้ปีศาจแดงในอนาคตด้วย ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมทำให้ฮอยลุนเป็นข่าวกับทั้งอาร์เซนอล นิวคาสเซิล เอเวอร์ตัน แมนยูไนเต็ดไปจนถึงนาโปลี ยูเวนตุสและเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนา ส่วนทางเอ็กซ์ตาบาเดตสื่อในเดนมาร์กปูดรายงานว่าแมนยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจนิวฮาแลนด์รายนี้อย่างจริงจังสำหรับการขยับเข้าหาในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์ซึ่งคาดว่าอาตาลันตาจะพร้อมปล่อยในราคาไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านยูโร ล่าสุดมีการเผยคำให้สัมภาษณ์ของศูนย์หน้าร่างโย่งวัย ยี่สิบ ปีที่เผยไว้เมื่อเดือนมกราคมว่าตัวเขาอยากไปเล่นให้แมนเต็ดในสักวัน ในเมื่อคุณถามมาแล้วผมก็จะไม่ปิดบังข้อเท็จจริงว่าผมคือแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวจริง ดังนั้นโดยส่วนตัวการย้ายไปแมนยูไนเต็ดจะเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งของผม แต่ก็แน่นอนว่ามันไม่ได้หมายความว่าผมจะปฏิเสธข้อเสนอจากทีมใหญ่รายอื่นๆหากว่ามันมีเข้ามาในบางช่วงบางตอน นอกจากที่ฮอยลุนเผยไว้แล้วเพื่อนร่วมชาติเดนมาร์กอย่างฟิลิปบิลลิง มิดฟิลด์บอร์นมัธก็เชียร์ให้เจ้าตัวได้ย้ายซบแมนยูไนเต็ดเช่นกัน ด้วยแนวทางที่เขาเล่นผมสามารถมองเห็นได้เลยว่าเขาจะไปที่แมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่นั่นกำลังขาดกองหน้าพอดี และเขาก็มีศักยภาพล้นเหลือ ผมรู้สึกได้ว่าเขาจะเป็นนักเตะของยูไนเต็ด อย่าเพิ่งไปสาลิกา ซาฮาชวนแม็กทอมรอฟังแผนเทนฮากก่อนหลุยส์ซาฮาอดีตกองหน้าน้ำหอมแนะนำสกอตแม็กโทมิเนย์มิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอฟังแผนการของเอริกเทนฮากก่อนตัดสินใจย้ายสังกัด มีกระแสข่าวลืออย่างหนักว่าดาวเตะสกอตติชอาจตัดสินใจอำลาโอลด์แทฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ โดยมีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้องการตัวไปเสริมทัพ ซาฮากล่าวว่าผมเป็นแฟนตัวยงของสกอตตี้นะ ผมรู้สึกเสียใจกับเขา เพราะตอนที่กาเซมิโร่ย้ายมา คุณทราบดีว่าสกอตคงต้องการเวลาเรียนรู้จากเขา ใครๆก็ทราบดีว่าเขามีโอกาสงามที่จะเป็นคู่หูของกาเซมิโร่ในอนาคต นิวคาสเซิลยูไนเต็ดคือสโมสรที่ต้องการมองหานักเตะ และจากมุมมองของสกอตเอง ผมเข้าใจได้ว่าเขาต้องการโฟกัสกับเส้นทางอาชีพของตัวเอง ไปให้ถึงระดับสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ผมก็คงเศร้าที่เห็นเขาย้ายออกไป ผมอยากแนะนำเขาให้รอดูว่าเอริกเทนฮากวางแผนอะไรให้เขาในฤดูกาลหน้า ก่อนเป็นอย่างแรก คริสเตียน เอริคเซนกองกลางตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจฟิตคืนสนามได้ในเกมปะทะเอเวอร์ตันในวันเสาร์หน้า เอริคเซนโชคร้ายเจอปัญหาบาดเจ็บอย่างรุนแรงจากเกม เอฟ เอ คัพที่พบเรดดิ้งในช่วงปลายเดือนมกราคม และต้องพักรักษาตัวมานับตั้งแต่นั้น กลางสัปดาห์ที่แล้วกองกลางทีมชาติเดนมาร์กเผยความคืบหน้าในการพักฟื้นร่างกายว่าสามารถสวมสตั๊ดลงฝึกซ้อมเบาๆในสนามได้แล้ว ล่าสุดเดลี่มิลเลอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าเอริคเซนอาจคัมแบ็กก่อนกำหนดด้วยการกลับมาลงสนามได้ในสุดสัปดาห์หน้าที่แมนเต็ดจะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับเอเวอร์ตันในวันเสาร์ที่ แปด เมษายน การใกล้ฟิตสมบูรณ์ของจอมทัพเลือดโคนมนับว่าเป็นข่าวดีของเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์อย่างมาก เพราะปีศาจแดงมีโปรแกรมสำคัญหลายรายการในช่วงโค้งสุดท้าย ทั้งการลุ้นท็อปโฟร์ในศึกยูโรปาลีกที่เข้ารอบก่อนรองชนะเลิศและ เอฟ เอ คัพรอบตัดเชือก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ